สวัสดีครับ พบผม SHIRO MOE GAME แล้วเราของเพื่อนครับกับ combo ตามคำขอผู้ชนะในรอบที่แล้วได้แก่
เทเด
Phoenix Wing 360 Taper combo คู่สีน้ำเงินนะฮะ มาพบกันกับ
กูจะแพ้วะ
Phoenix Wing สีแดง 160 Low Lust นั่นเอง
โอ้โหคอมโบปกติมาตรฐาน
โอ้โห
มาตรฐานฝั่งคุณนี่แบบ meta มาตรฐานเลย
อืมหนักด้วย
มา
เซิร์นเซิร์นรับประทาน
อืม
Ready Set 3 2 1 go
อุ้ย
Phoenix Red กระโดดประกบอ่ะ
ตั้งรัดเออแต่รัดตั้งง่ายกว่า เออรัดมันตั้งง่ายกว่า taper นะ
ใช่
แต่ taper มันจะเอียงมุมเอียงดีกว่าแต่ถ้าไม่ตั้งแล้วก็ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่สกินหน่อยสกินหน่อย
เฮ้ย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 
อย่าขุดพื้นนั่นแหละ ที่ไม่อยากจะ1-2-0 Red Phoenix นำไป
ไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละ
นั่นแหละที่ไม่อยากได้จังหวะตึกตึก
ไม่ค่อยชอบ taper ตรงนี้แหละ
Ready set 3 2 1 go
เอาละ
สีแดง
เริ่มเริ่มแล้ว
สีแดงแรงสามเท่า
นั่นนะสิ
หนึ่งแต้มเขาได้ไม่เป็น
นะ
เท่าไหร่นะ
อ๋อ 3-0
3-0
อืมสักแต้มจะได้สักแต้มไหม
Ready set 3 2 1 go
สีแดงแรงสามเท่าหนักด้วยอะ
เราบอกว่าเราเล่นยืนนาน
นี่ไง
อืม
เออ3-1
เอาวะ เราไปตบเขามาเยอะ
Ready set 3 2 1 go
เอาเฮ้ย นั่งมองไม่ทันเลย
โดนยัด
อะไรวะ
โดนโดนเคาะแล้วก็กระเด้งออก
5-1 ไม่ใช่ 5-1 6-1
โดนเคาะแล้วก็กระเด้งออก Extreme Line
โอ้ shit
Extreme Finish
โดนยัดปึ้งแล้วเด้งกลับ
น่าจะได้พักแล้วแหละเนี่ย
โอเค
ไปเลย
Ready
Extreme Dash
set 3 2 1 go
นี่มาเหนือไอ้สัตว์ โดน
โดนเคาะหัวทิ่มเลย
จบแล้วครับคู่แรก
โอเค ใครจะลงก่อนพี่หรือผม
อันนี้
พี่ก่อนก็ได้ ตัวต่อไปนะครับเป็นซามูไรคาเบอร์ 960 Needle
ไม่แต่เออเนี่ยแต่ว่าเพิ่งเคยจับซามูไรคาลิเบอร์เป็นครั้งแรก เห็นว่าดีอยู่
เป็น
จิ๋วแต่จิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว
เห็นเขาว่าเป็นเบเบลที่ดี Ready set 3 2 1 go
เพราะว่าไม่ค่อยไม่ได้เก่ง
กำลังจะบอกว่าโอ้โหยืนโคตรทนเลยไม่ออก
ปึ้ง
ไม่ทันโฆษณา
ยังอยู่ในหัว
2-0 ยังไม่ทันได้บู
เอาแล้ว เออเอาแล้วเขาได้จับ phoenix อะ
มา
เขามาแล้ว
ไม่กลัว
เดี๋ยวดูเสีย สายไหม
Ready set 3 2 1 go
เอา
เฮ้ย
สนามมันลื่นนิดนึง
ซามูไรคาลิเบอร์
สนามลื่น สนามลื่นสนามลื่น
3-1
3-2
2 2
เพลงดาบสำนักชิโรโบชิ
อ๋อ2 3-2
อ๋อสองได้ศูนย์
ขอโทษ
เพลงดาบสำนักชิโรโบชิ
นึกว่าคูโรโบตะ
คมดาบในสายหมอก
เฮ้ย
ตั้งชื่อเองไอ้สัตว์ไม่มีอะไร
Ready set 3 2 1 go
เบียวเฮีย
สำนักชิโรโบชิ
6-2
อันนี้สำนักคุโรบุตะ
ไอ้เหี้ยมาถึงก็โยนเกมสองลูกแล้ว
เพลงดาบสำนักคุโรบุตะ
อร่อยเลย
หางหมูสะบัดขี้
เย้ เย้
ฮิปโปไง
อย่างนี้เขาตัดห่างมาแล้ว Ready set 3 2 1 go
เอา
2-2 เบิร์ดฟินิช
เบิร์ดก่อน
4-6 ครับผม
โหแต้มเดียวลูกเอาแบบเมื่อกี้ลูก โทษทีช้าหน่อย
จับ
รีเฟกคนแก่
Ready set 3 2 1 go
เหี้ย กระโดดออก3แต้มอีกแล้ว
โอ้โหเร็วแรงเกินเนี่ย
โยนเกม
โอเค
เพลงดาบสำนักคุโรบุตะ แล้วเดี๋ยวพี่ใช้ใส่พี่ว่ะเดี๋ยวพี่กลัวทำใส่อย่างนั้น
อืม ไม่นี่มันจะไปอะก็เลยถามว่าเปลี่ยนกัน
อันนี้นะครับเป็น อ้าวภาพเป็นทับตั้งเหรอ เดี๋ยวค่อยปรับเอาไม่เป็นไร
ปรับได้ไหม
ตอนนี้เป็นเวฟ160 Hexa นะครับ
อันนี้มันคือภาพเก่าใช่ไหมใช่
ภาคเก่า
Ready set 3 2 1 go
อืม ภาพใหม่ไม่เคย
ดีดแรงจัดเหมือนกันนะ ตัวเล็กเนี่ย
น่าจะติด
เคาน์เตอร์ดีเพราะว่าตอนที่แพ้ลูกนี้แหละตอนที่ไปแข่ง แต่ไม่ใช่ combo นี้นะเขา360 เทเปอร์
เอาคนนั้นนะ
น้องคนนั้นอะ
Ready set 3 2 1 go
หนึ่งรอบสองรอบ
3 รอบ
คอมโบคู่สี
อย่าให้มีครั้งที่3
คอมโบคู่สีเขียว2-0 3 2 1 go เหตุการณ์เป็นไงจาน
ไปย้อนดูว่าลงก่อน burst หรือ burst ก่อนแต่เหมือนจะ
ลงก่อน
burst ก่อน
อ่ะคนนู้นบอกลงก่อนคนนี้บอก burst ก่อน
เอาลงก่อนเหรอโอเคโอเคตาม
เออ
โอเค
นะตามกรรมการ
ลงก่อนแล้วค่อย
ลงก่อนแล้วค่อย burst ผิดพลาดอะไรด่าน้องเจนเอา
บวกออก อืม อ้าวผิด
เพลง
4-0
เพลงดาบสำนักคุโรบุตะ
3 2 1 go เกี่ยวคลื่นอันเงียบสงัด
เป็นงั้นไป
เดี๋ยวกูไปซื้อ เดี๋ยวกูซื้อใครกันถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูซื้อ
อะไรถ้าเล่นเข้ามืองี้เดี๋ยวกูซื้อ
เอาเดี๋ยวเอามาแทนโคบอลกูล
โอเคครับ
เพราะว่าต้องขยายครั้งหนึ่งซ้าย
ตอนนี้ก็คือ combo ที่ของมาหมดแล้วนะครับ
อ่า
แต่ว่าเราจะมี combo ของเพื่อนๆเราอีก3ท่านนะฮะมา ได้แก่ใครก่อนเลยสองคนนี้ใครก่อน
ใครก็ได้มาดิ
อ่ะกูก่อนเลยกูจะรู้
นี่
นี่
เปล่ากูจะรู้
คนต่อไปครับจะเรียกว่าน้องนัทก็กลัวกระดากปากเรียกพี่นัทแล้วกัน
น้องนะครับผม
น้องนัทนะน้องนัท
ยังเป็นเด็กใส่เสื้อตอนไป
น้องพ่อ
ว้าวว้าว
เฮ้ยแพ้สิ่งในห่วงอีกแล้ว
โชว์ combo ก่อนนะ
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
ของใคร
อ่ะงั้นผมลงก่อน
ขอ
ฮัลโหลครับ
งั้นเปลี่ยนคนนะฮะเป็นน้องเจษลงก่อน
ครับ
โทรศัพท์น้องนัทเข้า
ผมอยู่ข้างนอกอ่ะพี่มีติดธุระอยู่
โอเคกลับมาที่น้องนัทนะครับกับ combo Scorpio Spear 370 ทานพอยต์
37
หมุนกลับก่อนไม่งั้นใส่ไม่ได้ ตรงนี้ต้องหมุนกลับอย่างนี้ไม่งั้นใส่ไม่ได้ฮะเป็น combo คู่สีส้มนะฮะ
ส่วนผมเหมือนเดิม
ตัด
Ready Set 3 2 1 go
เฮ้ยโดนไปหนึ่งดอก
เฮ้ย มาถึงก็โดนเลยเหรอ
เพลงดาบสำนักคุโรบุตะ
แมงป่องนะฮะมันมีพิษ
เพลงดาบสำนักคุโรบุตะ
โดนพิษว่ะ
โดนพิษ
หัวมึน
1-0 Scorpio Spear เป็นฝ่ายนำหมุนกลับก่อนทุกครั้งมันต้องหมุนกลับ อีกฝั่งหนึ่งหมุนอีกด้านหนึ่ง Ready Set 3 2 1 go โยนเกมไปหนึ่ง
พลาดพลาดพลาด
3-0
เอ๊ะเดี๋ยวตามกูไม่ได้นะ
ผิดพลาดนิดหน่อย
อ้าว สักครู่หมุนกลับกัน
ไม่สุดไม่สุดต้องหมุนในสุดมันจะดังแก๊ก
อ่ะ
หักกันนะแค่
แจก
Ready Set 3 2 1 go
เข้าเกียร์กันทั้งคู่
แมงป่องรีบเปลี่ยนเป็นโหมดโจมตีกดหัวใหญ่4-0 Ready ไม่ได้ไหม Ready Set 3 2 1 go 6-0โอ้โหแมงป่องต่อยหัวยู่เลย แต่มันเก่งอยู่นะซามูไรคาลิเบอร์เนี่ยเล่นดีๆนะ
เก่งเก่งเก่ง
ผมว่าละวิ่งตีหน่อยก็ดีนะ
บิดแล้วนะ
เออโอ้ Ready set 3 2 1 go
สำนักคุโรบุตะทำงาน
3-6
6 3แต้มก็ยังดี
อย่างน้อยก็ไม่เสียชื่อ
อืม
Ready set 3 2 1 go
เริ่มเมื่อยแล้ว
อ่านจะเปลี่ยนโหมดไหมฮะ
เอา
เฮ้ย
อืม
หลุดไปอีกแล้ว
ซื้อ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 ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มา ตัดสิน
Ready set 3 2 1 go
เฮ้ยเพลงดาบสำนักคุโรบุตะมันได้ผลว่ะ
นะฮะมาต่อไปเป็นของน้องเจษนั่นเองนะฮะเพราะ
เฮ้ย
combo ตามคำขอเราหมดไปแล้ว
คือจาก6อะจาก6ตีเป็น8อะ เฮ้ย
โมโม
ไม่เมื่อกี้จังหวะวิ่งเข้าอ่ะแม่งเหมือนโดนปัดออกเฉย
เออ
นั่นน่ะสิ
นี่แหละเพลงดาบ ทะยานดาราโอเคอ้าวโชว์ฮะ
ตัวต่อไป
คอมโบเขียว
combo เขียวสีสวยมากสีนี้
ไคลโน670บราวสไป
ยืนนิ่งยืนนาน ต้องถามตากบ Ready set 3 2 1 go combo เขียววะ
แตกก่อน
burst ก่อน burst ก่อน
เบิร์ดเองด้วยนะยังไม่ได้ชน
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เฮ้ยทำไม combo เขียวมันแปลกๆอะ
แล้วยังไงแล้วยังไงถ้ากูชนะอีกกูต้องชูด2ลูกพร้อมกันเนี่ยเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวจัดรอเลยก็ได้กู
ไม่มึงก็ชูดอันนี้ไง ไม่ต้องโชว์แล้ว
เมื่อกี้ combo เขียวกับ combo นู่นไปแล้ว combo สีอะไรดีวะ
ที่ทูว่าโก
เบิร์ดอีกแล้ว
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ
สี่
4
สี่
อืม
4 0 3 2 1 go ออกสองก่อนออกสองก่อน
ใช่
ออกสองก่อน
อืม
4 2 4 2
แต่ถ้ากลับลงมาก็นะ
โหถ้ากลับมาได้เก่งอะ
อืม
ไม่เบิร์ดก่อนก็ดีเท่าไหร่แล้ว 3 2 1 go
เอา
เพลงดาบผ่าดารา
ใครก่อนนะใครก่อน
ไอ้เหี้ยปาดก่อนวิ่งออกวะปาดก่อนวิ่งออกวะหรือว่าพี่ออกก่อน
ใช่ไง ป่าแตกก่อน ก่อนลงอะ
ไปย้อนดูอะเข้าเอ็กตีมไลน์ปาดแตก แล้วค่อยวิ่งออกสามแต้มเย็ดเค
แต่ถ้าลงก่อน ถ้าลงก่อนก็ไม่รู้นะ
6-2อะ
อืม
มันเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ย ที่สู้ว่านโก
ออกเบอร์หนึ่งแล้ว
ได้ยินเลยเมื่อกี้ขี่แบบขี่บิดแน่ๆ
นั่นน่ะสิ
ขี่บิดแน่ๆจบไปแล้วแล้วก็ผู้ท้าชิงคนต่อไป
จบไปแล้วครับ
โอเคเป็นโอ้ยขอโทษโอ้ของกูเองนี่หว่าขอโทษใครสัตว์ใจคอไม่ดีเลย
อุ้ย
อ่ะอันนี้พยายามหาคู่สีนะ combo สีม่วงซามูไรเซเบอร์160เอ้ย
18
18เลเวล combo สีม่วง
ลูกเก่า
ลูกเก่าเจอลูกใหม่แต่ว่ารู้สึกส่ง
BX เจอ UX
ใช่ครับ
ร่างเก่าปะทะร่างใหม่
Ready set 3 2 1 go
จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง
เลเวลไม่วิ่งด้วยวันนี้
เลเวลเกมอะ
แล้วคือใส่หนึ่งด้วยไม่ได้ใส่แบบว่า96หรือว่า66 อะไร
ไม่ได้ใส่สมดุลเลยนะ
เมื่อเมื่อเรามีดปาดแปะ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 
กำลังป่าดาบกันอยู่ครับ
อีโคโนมีดีโคโนดาว
อุ้ยซามูไรคาลิเบอร์เลยนะ
โอเค
เบอร์เลยนะ
1-0 3 2 1 go
โอ้ใครขอ combo ใครขอ combo ไอ้คาลิเบอร์นี่มาขอชมเลยโคตรเหนียว
เอา
ถ้าสมมติไม่โดนจังๆนะ โคตรเหนียวอะเอียงก็ดีชุดแบบไหนก็ได้
อืม
2-0 Ready set 3 2 1 go เพลงดาบดาราพิสุทธิ์
ไม่น่าชมเยอะเลย
เริ่มเคยละ
ชมแล้วเลยไม่ได้ Ready set 3 2 1 go อุ้ย
เช
โคตรสวี่ย
ยสโตนมองบังออกไม่ใช่ใช่ไหม
โคตรสวย คนละตัวคนละตัว ไม่แบบตอนอะไรไม่ผมไม่กังวลนะเบสที่ออกมาผมว่าตัวอื่นตัวนั้นตัวนั้นส่วนยกเว้นคิมสันคารูด้าซีเอ็กอะ
อืม
สองเท่าแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิสี่แล้วดิ4-2 3 2 1 go
ลงปุ๊บโดนกดเลย
โยนทำไม
ไม่โยน
ไม่โยนโดน
ลงปุ๊บเขากดแล้วก็ออกเลยกระเด้งออกเลย สี่เท่า
3 2 1 go ดาราจรัสแสง อ้าวยังไงจาน
อาจารย์ว่าไงครับดูอยู่เปล่า
พร้อมกันเลย
หันไปถามจานจานว่าไง
เมื่อกี้สี่เท่าใช่ไหมให้คนละแต้มห้าเท่าอ่ะ
เฮ้ยแต่มันจบไว้นะ
หยอกหยอกอุ้ย พูดเองนะ
อืม
ไม่ถึงกูอะ 3 2 1 go
ยืนรับดีจัดอ่ะดูดิ โอ้โห เฮ้ย
5-4
เกินไปปะ แต่กูเปลี่ยนที่ชุดดิเหี้ย โยนเกมโยนเกม
3 2 1 go
เอาเมื่อกี้จอหลุดว่ะแล้วจะเอาไปทำไม
เกือบหลับจะกลับมาได้ เพราะว่าพลังแห่งหนึ่ง
เอ็กซ์ต้าชูดสำเร็จคาลิบา
เล่น เล่นซามูไรต้องไป หา
เฮ้ย
คอสเป็น
อุ้ย
โดนเซเบอร์กดหัวว่ะ
เซเบอร์ปะ
กระโดดจากหลุมมาเลยเนี่ยนี่โบไว้ก่อน
อืม
5-5
ต้องหาชุดเซเบอร์มาคอสปะ
อ๋อ
<laughs> แล้วพอจะชนอะ
อัศเนียเพนดากอนนะ
เอกคาลิเบอร์
3 2 1 go
เอา จบแล้ว
จบไปแล้ว มาเดี๋ยวผมชุดอันนั้นเอง
ได้แต้มนี้บ่อยมาก
อืม
คือได้แต้มเนี้ยบ่อยมาก
ไม่คนอื่นอะวิ่งปาดมันเว้ยแต่ว่าฟึดลุยไหลไปเองเลย
หลุดเอง อ้าว
เมื่อกี้ก็วิ่งชนนะแต่เหมือนแล้วด้วยทรงที่
ตัวชน
และ combo ที่ผมทำมาก็คือ
มันตรง
Impact Deck 450 Underflag
โอเค
อ่านเด้อไป คนที่ไหน
3 2 1 go
ไม่ไหวแล้ว
ขอ combo กันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้ combo ล่าสุดหมดแล้วนะฮะ
คอมโบหมดแล้ว
combo หมดแล้ว
คอมโบหมดสต็อกแล้ว
ตอนเม้นก็เม้นกันรัว ตอนหายก็หายกันหมด 3 2 1 go มีเติ้ลแม่งเคาน์เตอร์เข้า extreme สวยอยู่นะ
งัดไม่ออกเว้ย เอาใหม่ ปรับมุมใหม่ 2-0
มา 3 2 1 go shoot
เฮ้ย งัดไม่ออกไม่ว่า
4-0
งัดไม่ออกไม่ว่า กระแทกขนาดนี้ไม่เบิร์ด 4-0 อะ กระแทกเขาเราออกอะเหมือนที่ทุกคนเป็นเลย
กูก็เป็นใช่ไหม 3 2 1 go
ชาร์จแล้ว เออ ดากอนิกเดรกอะโอ้
ซ้ำสองที
ย 4-2 อย่างน้อยก็ได้แต้มวะ แปลว่าเมื่อกี้สวยแล้ว
มา 3 2 1 go รับแรงกระแทกดีจังวะ
หมดละ
รับแรงดีนะ
แล้วเหมือนจะดีกว่า Impact Break อะ5-2
3 2 1 go 5เท่าอ่ะ
โอ้ เอคุซึคุ
3 2 1 go
ไม่มีอาจารย์ช่วยดูบอกเลยดูเฮียอะไรไม่ทันเลยตอนนี้ ขออนุญาตหยาบ แม่งปาดกันแตกแล้วกูลงหลุมนี่คือ ทันไหมครับ
ไม่ทันครับ
จอคลิป
ย้อนคลิปช่างมันก็คือเรานับแต้มเป็น5เท่าอยู่
5 เท่าอยู่นับใหม่
พอดีช่วงนี้สายตาไม่ดีเหลือ30เฟรม 3 2 1 go
เอาแว่นมาครับ
โหรับแรงกระแทกโคตรดีอะ เหนียวจัดอะ ไม่ว่าจะมุดไปเจาะสแมัชใส่อะไรไม่ไปไหนเลยเหนียวจัดเลย
ไม่ burst ยากมากด้วยนะก็นึกว่าจะแบบโดนแรงๆนะ
เออ
burst 3 2 1 go มาเปล่า เออ โอเค จบ
เฮ้ยจบเลยพี่เพิ่ง5อ๋อ7พอดีนี่หว่าโทษทีโทษที
เจ็ดเจ็ดเจ็ดพอดี
กว่าจะชนะได้มึงดู
ไม่คือ
เอา
ต้องบอกว่าถ้าลูกไหนที่เรามองไม่ทันอ่ะแล้วไม่ได้นับก็ขออภัยด้วยนะฮะ
ทดแต้มไม่แน่ใจ
มองไม่ทัน
ทดแต้มไว้ในใจ
มองไม่ทันครับ
เบสดีมาก เบสดีมาก combo ดีมากครับฝากไว้ด้วย
ไอ้เหี้ยหมอ
โอเคแล้ว
ไม่มันถ่วงสีได้เหมือนกันเนาะเนี่ยใช่เพราะว่ามันถ่วงสีได้เหมือนกัน
ธงสีด้านเหมือนกัน
เบสดีมาก
แต่ว่าอันเนี้ยมันกลม
แต่อันเนี้ย
มันกลมเวลาพวกเข้า Extreme Line มาแม่งฉลับแม่งหมดเลย
เหมือนปัดป้องอะคมดาบปัดป้อง
เบสดีมากบิดอะ
ไม่ดีเลย
ปิดไม่ดีเลย อย่าซื้อบิด ซื้อเบสแยกได้ซื้อ
ใครอยากเล่นสูงใส่ไปเลย
โอเคครับ
385ไอ้585
ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ขอ combo กันเข้ามาด้วยเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ